ถ้าเกิดว่าคุณรู้ว่าคุณมีชีวิตอยู่ได้เพียงแค่ไม่ถึงเดือน คุณจะเลือกทำอะไรเป็นสิ่งสุดท้ายของชีวิตครับ และนี่ก็เป็นเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งที่มีพรสวรรค์ในเรื่องการทำอาหาร แต่เธอเนี่ยกลับไม่กล้าพอนะครับที่จะเปิดร้านอาหารเป็นของตัวเอง จนกระทั่งวันหนึ่งเธอประสบอุบัติเหตุ และเมื่อตรวจร่างกายกลับพบนะครับว่าเธอนั้นเป็นโรคร้ายแรงที่จะมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่ถึงเดือนเท่านั้น เธอก็เลยตัดสินใจเดินทางตามความฝันของตัวเองครับ และก็ทำทุกอย่างที่เธออยากจะทำเพื่อใช้ชีวิตที่เหลืออยู่อย่างคุ้มค่าที่สุด แล้วเรื่องราวชีวิตของเธอที่เหลือจะเป็นยังไง ไปติดตามรับชมการสปอยกันได้เลยครับกับภาพยนตร์เรื่อง Last Holiday วันหยุดสุดท้าย หนังได้เริ่มมาที่จอร์เจียนะครับ เธอเป็นหญิงสาวธรรมดาทั่วไปคนหนึ่งที่ทำงานเป็นพนักงานขายเครื่องครัวในห้าง และความสุขนอกเหนือจากเวลางานของเธอก็คือการทำอาหารครับ โดยเธอเนี่ยก็จะทำเมนูต่างๆ ตามรายการทีวีของเชฟชื่อดัง ที่เธอนั้นชื่นชอบ และเมื่อทำเสร็จแล้วเธอก็จะถ่ายรูปเมนูอาหารเก็บเอาไว้ และก็เอาไปให้กับแดเรียสเด็กข้างบ้านของเธอที่เป็นผู้ชิมอาหารของเธออยู่บ่อยๆ แล้ววันนี้ก็เช่นเดียวกันครับ จอร์เจียเนี่ยทำอาหารเสร็จ และเธอก็ได้ถ่ายรูปเก็บไว้ในสมุดบันทึก แดเรียสนั้นก็อยากจะรู้นะครับว่าข้างในสมุดบันทึกของเธอนั้นมีอะไรบ้าง เขานั้นก็เลยรอจังหวะที่จอร์เจียเผลอ และก็เดินไปหยิบมันขึ้นมาดูครับ และเมื่อเปิดขึ้นดูเนี่ยเขาก็พบนะครับว่ามันเป็นสมุดที่รวบรวมแผนความฝันของเธอในอนาคตเอาไว้ และเขาก็ได้พบอีกนะครับว่าจอร์เจียได้เอารูปผู้ชายที่เธอแอบชอบ มาตัดแปะไว้คู่กับเธอด้วย ซึ่งเธอเนี่ยก็มีความฝันนะครับที่จะได้แต่งงานกับผู้ชายคนนั้น โดยผู้ชายคนนั้นเนี่ยก็มีชื่อว่าชอน และเขานั้นก็เป็นเพื่อนร่วมงานของเธอที่ทำงานด้วย ซึ่งเธอเองเนี่ยก็แอบปิ๊งเขามานานแล้ว แต่ก็ยังไม่มีโอกาสและก็ความกล้าพอครับที่จะเข้าไปสารภาพความรู้สึก เธอนั้นก็เลยได้แต่คอยด้อมๆมองๆ และก็หาเรื่องที่จะคุยกับเขาเท่านั้น โดยจอร์เจียเนี่ยก็รักในการทำอาหารอย่างมากเลยนะครับ เธอนั้นก็เลยไปเป็นพนักงานขายในแผนกเครื่องครัว และเธอเนี่ยก็มักจะทำอาหารโชว์ให้กับลูกค้าได้ชิมอยู่บ่อยๆ โดยที่หัวหน้าของเธอเนี่ยก็ดูจะไม่ค่อยชอบเธอเท่าไหร่ครับ ที่เธอนั้นทำแบบนี้ เพราะว่าเขานั้นเป็นคนที่มองทุกอย่างเป็นเงินไปหมด และที่จอร์เจียทำอาหารแจกลูกค้า มันก็จะดูสิ้นเปลืองไปหน่อยครับ เขานั้นก็เลยเข้ามาตักเตือนเธอ และก็ให้เธอเนี่ยทำตามโปรแกรมการทำงานที่ถูกกำหนดไว้ ซึ่งมันก็ทำให้จอร์เจียเนี่ยรู้สึกหงุดหงิดมากครับที่หัวหน้าของเธอมาต่อว่าเธอแบบนี้ แล้วอยู่ๆเนี่ยชอนก็เดินเข้ามาพอดีครับ โดยเขานั้นก็ได้กลิ่นอาหารที่จอร์เจียทำและก็รู้สึกอดใจไม่ไหว ก็เลยขอมาลองชิมด้วย และเมื่อเขาได้ชิมเนี่ยก็รู้สึกว่าเธอทำอาหารได้อร่อยมาก แต่ว่าในระหว่างที่คุยกันอยู่นะครับ เธอก็ดันทำช้อนหล่นลงไปที่พื้น เธอก็เลยก้มลงเก็บ และในจังหวะที่เงยหน้าขึ้นมานะครับ หัวของจอร์เจียเนี่ยก็ไปโขกเข้ากับฝาตู้ จนเธอเนี่ยสลบไป ชอนนั้นก็เลยต้องแบกเธอไปหาหมอ ซึ่งหมอนั้นก็ได้แนะนำเธอนะครับว่าให้ตรวจ CT สแกนดู แต่ว่าผลที่ออกมามันก็ทำให้หมอเกิดความตกใจอย่างมาก เขาก็เลยขอให้จอร์เจียเนี่ยลองตรวจอีกรอบนึงเพื่อความมั่นใจ แต่ว่าผลตรวจก็ออกมาเหมือนกันทั้ง2รอบเลยครับจนหมอคนนี้เริ่มรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องร้ายแรงมากก็เลยพาเธอมาหาหมออีกคนนึงเพื่อจะอธิบายเรื่องนี้โดยผลเนี่ยมันก็ออกมานะครับว่าจอร์เจียเนี่ยมีเนื้องอกในสมองและเธอก็เป็นโรคที่เรียกว่าแลมปิงตันซึ่งมันก็เป็นโรคร้ายแรงที่หายากมากๆและโรคนี้จะทำให้เธอเนี่ยมีชีวิตอยู่ได้เพียงแค่ 3-4 สัปดาห์เท่านั้นจอร์เจียได้ยินแบบนั้นเนี่ยเธอก็ตกใจมากครับเพราะเธอไม่เคยคิดมาก่อนว่าเธอจะเหลือเวลาในชีวิตอยู่อีกไม่นานและในตอนนี้หมอเองก็ไม่มีคำแนะนำอะไรที่จะรักษาเธอเลยครับก็เลยแนะนำให้เธอเนี่ยไปที่หน่วยงานประกันสุขภาพเพื่อที่จะนำประกันมาจ่ายค่ารักษาแต่เมื่อเธอไปถึงเนี่ยพนักงานก็บอกนะครับว่าประกันสุขภาพของเธอไม่สามารถใช้ได้และเธอก็จะต้องจ่ายค่ารักษาเองซึ่งค่ารักษามันก็สูงถึง 300,000 กว่าดอลลาร์เลยครับแล้วก็เป็นเงินจำนวนที่เยอะมากๆเธอนั้นไม่มีเงินพอที่จะจ่ายจอร์เจียเนี่ยก็เลยเครียดมากขึ้นครับและเธอเนี่ยก็คิดนะครับว่าความฝันของเธอที่ได้วางเอาไว้ยังไม่ได้เริ่มต้นทำเลยสักอย่างแต่ว่าเธอจะต้องมาตายก่อนซะแล้ววันรุ่งขึ้นเนี่ยเธอก็เลยตัดสินใจไปลาออกจากที่ทำงานทันทีครับแต่ว่าหัวหน้าของเธอเนี่ยก็ไม่สนใจที่จะฟังเรื่องราวของเธอเลยแม้แต่น้อยเธอนั้นก็เลยโมโหมากทุบโทรศัพท์ของเขาทิ้งแล้วก็บอกนะครับว่าเธอจะขอลาออกทันทีซึ่งในระหว่างที่เธอออกมาเนี่ยชอนก็ได้เข้ามาคุยกับเธอครับและก็ได้ชวนเธอไปดูกีฬาด้วยกันในอีก 2-3 สัปดาห์ข้างหน้าซึ่งจอร์เจียเนี่ยก็ดีใจอย่างมากที่ชอนมาชวนเธอไปด้วยแต่ว่าในเวลานั้นเนี่ยเธออาจจะไม่มีชีวิตอยู่แล้วก็ได้เธอก็เลยปฏิเสธเขาไปด้วยความเสียใจแล้วจากนั้นจอร์เจียก็ได้ไปที่โบสถ์ครับแล้วเธอก็ได้ร้องเพลงระบายความเครียดในใจออกมาพร้อมทั้งถามถึงพระเจ้านะครับว่าทำไมต้องให้ชีวิตเธอเป็นแบบนี้ด้วยในเมื่อเวลาชีวิตของเธอเหลืออีกไม่นานจอร์เจียก็เลยตัดสินใจนะครับที่จะถลุงเงินทั้งหมดที่เธอมีไปกับความสุขสุดท้ายในชีวิตเธอนั้นก็เลยไปที่ธนาคารและก็ขายพันธบัตรที่แม่ของเธอทิ้งไว้ให้ขายไปจนหมดเลยนะครับซึ่งมันก็ทำให้เธอเนี่ยได้เงินก้อนโตมาจำนวนหนึ่งและเธอก็ได้นำเงินนั้นไปจองเที่ยวบินนะครับเพื่อจะบินไปยังโรงแรมที่เชฟชื่อดังคนหนึ่งที่เธอชื่นชอบทำงานอยู่แต่ว่าในระหว่างที่เธอนั่งเครื่องบินอยู่นะครับชายที่นั่งข้างๆเธอเนี่ยก็ขยับเบาะมาชนที่เข่าของเธอนะครับแต่เขาเนี่ยกลับไม่พอใจและก็หาว่าจอร์เจียเนี่ยเอาเข่ามาชนเบาะเขาซะอย่างนั้นเขานั้นก็เลยฟ้องแอร์โฮสเตสแอร์โฮสเตสก็เลยเข้ามาคุยกับจอร์เจียนะครับว่าเกิดปัญหาอะไรขึ้นซึ่งเธอเนี่ยก็ได้บอกไปนะครับว่าที่นั่งเนี่ยมันแคบเกินไปเธอนั้นไม่พอใจที่สายการบินนี้เรียกค่าเก็บตั๋วแพงๆแต่กลับทำที่นั่งให้เบียดกันเพื่อที่จะได้จุผู้โดยสารเยอะๆซึ่งคนในเครื่องบินคนอื่นเนี่ยก็เห็นด้วยกับที่เธอพูดครับและสจวตคนหนึ่งก็เลยเดินมาบอกกับเธอนะครับว่าถ้าอยากจะนั่งสบายๆก็ให้จองตั๋ว First Class จอร์เจียเนี่ยก็เลยโมโหครับก็เลยถามไปนะครับว่าราคาตั๋ว First Class เท่าไหร่แล้วเธอเนี่ยก็จ่ายเงินเพื่อจะอัพที่นั่งของเธอไป First Class ทันทีครับและนี่เองก็เป็นการเริ่มต้นการใช้เงินแบบหรูหราครั้งสุดท้ายในชีวิตของเธอนั่นเองครับซึ่งต่อมาเนี่ยเมื่อถึงจุดหมายเธอก็เลือกที่จะนั่งเฮลิคอปเตอร์ไปต่อที่โรงแรมนะครับเพราะว่าแท็กซี่เนี่ยมันรอนานเกินไป ซึ่งต้องเป็นมหาเศรษฐีเท่านั้นแหละที่จะนั่งเฮลิคอปเตอร์ไปที่โรงแรมแบบนี้ได้ และเมื่อเธอไปถึงที่โรงแรมเนี่ยเธอก็ตื่นตาตื่นใจกับความหรูหรามากครับ พนักงานโรงแรมหนุ่มก็เข้ามาต้อนรับ และเมื่อเห็นว่าเธอเนี่ยมาจากลุยเซียนาเขาก็เลยบอกไปนะครับว่ามีสสท่านหนึ่งก็มาจากลุยเซียนาเหมือนกัน เขามีชื่อว่าดิลลิงส์มาพักผ่อนที่นี่เหมือนกันด้วย จอร์เจียเนี่ยก็เลยบอกไปนะครับว่าอ๋อ เธอรู้จักสวคนนี้ เพราะเขาไม่ได้มาร่วมชุมนุมในวันอาทิตย์ พนักงานนั้นก็เลยคิดนะครับว่าจอร์เจียเนี่ยต้องเป็นคนใหญ่คนโตแน่นอน และเนื่องจากจอร์เจียเนี่ยมาเร็วไป 2 ชั่วโมง ห้องก็เลยยังเตรียมไม่ทัน และถ้าจะเอาห้องตอนนี้ก็เหลือแค่ห้อง VIP สุดหรูเท่านั้น ที่ค่าห้องเนี่ยตกคืนละ 4,000 ดอลลาร์ จอร์เจียเนี่ยก็ไม่ได้แคร์เรื่องค่าใช้จ่ายอยู่แล้วครับ เธอนั้นก็เลยตกลงเอาห้องนั้นแหละ และในระหว่างที่พนักงานกำลังจัดการให้เธออยู่ จอร์เจียเนี่ยก็เห็นนะครับว่าเจ้าของซูเปอร์มาร์เก็ตที่เธอทำงานอยู่ เขานั้นก็มาพักผ่อนที่นี่เหมือนกัน ซึ่งเขาก็มีชื่อว่าเครเกนแต่ดูเหมือนว่าเขาจะมาคุยธุรกิจกับสสกับสวที่นี่นะครับ โดยเครเกนเนี่ยก็แอบพากิ๊กของเขามาด้วย และดูเหมือนว่ากิ๊กของเขาจะไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ เพราะว่าเคเกนเนี่ยใช้ให้กิ๊กสาว คอยเฝ้าดูท่าทีของสวนะครับ เพราะว่าเขาต้องการจะเอาใจเพื่อผลประโยชน์ทางธุรกิจ และเมื่อจอร์เจียเห็นแบบนั้นเธอก็เลยแอบไปบอกกิ๊กของเคเกนนะครับว่าธุรกิจของเขาแย่ลงปีนี้แน่นอน เพราะว่าจอร์เจียได้ยินมาจากหัวหน้าของเธอพอดี กิ๊กของเคเกนเนี่ยก็เลยงงนะครับว่าจอร์เจียเนี่ยเป็นใครกันแน่ เธอก็เลยถามกับพนักงานโรงแรม ซึ่งพนักงานโรงแรมเนี่ยก็คิดว่านางเอกเป็นคนใหญ่คนโตอยู่แล้ว แล้วก็รู้จักกับสวด้วย ก็เลยบอกกิ๊กของเครเกนไปอย่างนั้น แล้วหลังจากนั้นนะครับจอร์เจียเนี่ยก็ไปซื้อเสื้อผ้าสุดสวย โดยเธอเนี่ยก็ตั้งใจจะไปทานดินเนอร์ของเชฟที่เธอชื่นชอบในคืนนี้ โดยโต๊ะของเธอก็อยู่ใกล้ๆกับโต๊ะของกลุ่มเคเกนกับสวครับ และพวกเขานั้นก็เลยสงสัยว่าเธอนั้นเป็นใครกันแน่ กิ๊กของเคเกนเนี่ยก็เลยบอกไปนะครับว่า เธอเป็นคนรวยมาจากลุยเซียนาและก็รู้จักกับท่านสวด้วย ซึ่งเมื่อจอร์เจียมาถึงโต๊ะนะครับเธอก็สั่งอาหารหลายอย่าง ซึ่งก็เป็นเมนูพิเศษจากเชฟทั้งนั้น และเมื่อเชฟได้รับออเดอร์จากจอร์เจียเนี่ยเขาก็ดีใจอย่างมาก เพราะว่าเขานั้นกำลังหงุดหงิดเลยนะครับที่พวกของเครเกนเนี่ยสั่งเมนูของเขา แล้วก็ระบุนะครับว่าไม่ให้ใส่นู่นไม่ให้ใส่นี่ ซึ่งมันก็ไม่ตรงตามสูตรที่เขานั้นคิดไว้ แต่ว่าจอร์เจียเนี่ยกลับไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลยครับ มันก็เลยทำให้เชฟเนี่ยรู้สึกประทับใจในตัวเธอ โดยหลังจากที่จอร์เจียทานเสร็จแล้วเชฟนั้นก็ออกมาทักทายเธอนะครับด้วยความที่เขาเนี่ยอยากจะรู้จักกับเธอมาก ซึ่งทำเอาเครเกนเนี่ยเสียหน้าเลยทีเดียวครับ เพราะเขาเนี่ยได้ขอให้เชฟออกมาทักทายเขา แต่ว่าเชฟเนี่ยกลับเลือกจะไปคุยกับจอร์เจียซะอย่างนั้น เครเกนเนี่ยก็เลยถามสวนะครับว่าคุณรู้จักเธอหรือเปล่า สวเองเนี่ยก็บอกนะครับว่าเขาไม่รู้จัก เครเกนเนี่ยก็เลยคิดนะครับว่าสวต้องปิดบังอะไรแน่ๆ และจอร์เจียเนี่ยก็อาจจะมาด้วยจุดประสงค์อะไรบางอย่าง ซึ่งมันอาจจะทำให้เขานั้นเสียผลประโยชน์ ส่วนจอร์เจียในตอนนี้เนี่ยก็กำลังมีความสุขมากในโรงแรม 5 ดาวแห่งนี้ แต่ว่าเครเกนเนี่ยก็คอยจับตามองเธอไว้ตลอดครับ เพราะเขาคิดว่าเธอเนี่ยอาจจะเป็นคู่แข่งทางการค้าของเขาก็ได้ จากนั้นต่อมาเนี่ยจอร์เจียก็ไปนวดตัวนะครับ แต่ว่าในระหว่างที่เธอกำลังนวดอยู่ เธอก็เห็นนะครับว่ากิ๊กของเครเกนกำลังต่อว่าพนักงานนวดทำให้จอร์เจียเนี่ยไม่พอใจอย่างมากครับ ก็เลยลุกขึ้นไปบอกกิ๊กของเครเกนนะครับว่าคุณไม่ควรพูดอย่างนั้น ซึ่งพนักงานนวดเนี่ยก็รู้สึกประทับใจจอร์เจียอย่างมาก ที่จอร์เจียเนี่ยช่วยเธอเอาไว้ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยกิ๊กของเครเกนก็เข้ามาคุยกับจอร์เจียครับโดยกิ๊กของเครเกนเนี่ยก็บอกนะครับว่าที่จริงเนี่ยเธอไม่ได้อยากทำแบบนี้นะจอร์เจียเนี่ยก็เลยแนะนำไปว่าให้เลิกยุ่งกับเครเกนและก็ทำตามที่ตัวเองต้องการซะตัดภาพมาที่ชอนนะครับตอนนี้เนี่ยเขาก็ไม่ได้เจอจอร์เจียมาหลายวันแล้วเขานั้นก็เลยเข้าไปที่บ้านของเธอครับแล้วก็พบกับแดเรียสเด็กข้างบ้านของจอร์เจียแดเรียสเนี่ยก็เลยเอาสมุดบันทึกความฝันของจอร์เจียมาให้กับชอนดูนะครับแล้วก็บอกนะครับว่าเธอนั้นน่าจะไปที่ไหนในตอนนี้ชอนนั้นก็เลยตัดสินใจออกไปตามหาจอร์เจียในทันทีและในคืนนี้จอร์เจียก็ได้รับเชิญให้ไปนั่งโต๊ะของเครเกนโดยสวเนี่ยก็ได้ชวนให้เธอไปนั่งด้วยนะครับซึ่งเครเกนเองเนี่ยก็ไม่ค่อยอยากจะให้จอร์เจียมานั่งด้วยกันสักเท่าไหร่แต่ว่าอยู่ๆบริกรก็ได้บอกนะครับว่าเชฟเนี่ยได้จองโต๊ะพิเศษไว้ให้กับจอร์เจียแล้วเพราะเชฟเนี่ยถูกใจจอร์เจียอย่างมากจอร์เจียก็เลยชวนพวกสวกับเครเกนมานั่งร่วมโต๊ะด้วยกันนะครับแต่ว่าเครเกนเนี่ยก็ไม่ยอมไปนั่งด้วยจนสุดท้ายแล้วเขาก็ทนไม่ไหวเพราะเหลือเพียงแค่เขาคนเดียวที่โต๊ะเขาก็เลยต้องยอมไปนั่งร่วมโต๊ะด้วยแล้วในตอนนี้คนอื่นยกเว้นเครเกนเนี่ยก็ดูจะชื่นชอบจอร์เจียเป็นพิเศษนะครับเพราะเธอเนี่ยเป็นคนที่ฉลาดแล้วก็มีความคิดที่ดีซึ่งต่อมาในวันรุ่งขึ้นเนี่ยเธอก็จะไปกระโดดร่มพวกสวเมื่อรู้ดังนั้นเนี่ยก็อยากจะตามไปด้วยครับแต่ว่าเครเกนเนี่ยก็วางแผนว่าจะไปที่โรงงานผลิตแก้วแต่ว่าดูแล้วเนี่ยพวกสวดูจะสนใจแผนของนางเอกมากกว่าเครเกนเนี่ยก็เลยไม่มีทางเลือกครับเขาก็เลยต้องยอมไปด้วยในที่สุดและเมื่อไปถึงเนี่ยจอร์เจียก็ได้กระโดดร่มลงมาแต่ว่าเครเกนเนี่ยกลับป๊อตครับแล้วก็ไม่กล้าที่จะกระโดดจนข่าวเรื่องจอร์เจียที่ทำให้เครเกนเสียหน้ามันก็ดังไปทั่วโรงแรมเลยครับเหล่าพนักงานเนี่ยก็พูดถึงและก็ชื่นชมจอร์เจียกันทุกคนยกเว้นเพียงแต่สาวคนนี้เธอเป็นพนักงานหญิงในโรงแรมครับมีชื่อว่ากุนเทอร์เธอเนี่ยเหมือนจะไม่เชื่อว่าจอร์เจียเนี่ยเป็นคนใหญ่คนโตจริงๆซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยเครเกนก็ได้แอบมาเจอกับกุนเทอร์นะครับแล้วก็จ้างให้เธอเนี่ยตามสืบว่าแท้จริงแล้วเนี่ยจอร์เจียเป็นใครกันแน่และในตอนนี้เนี่ยเวลามันก็ผ่านไปหลายวันซึ่งมันก็ใกล้จะถึงช่วงสุดท้ายของชีวิตจอร์เจียแล้วจอร์เจียนั้นก็เลยเขียนจดหมายลาตายเอาไว้เผื่อว่าเธอเนี่ยเกิดตายขึ้นมาจะได้มีคนช่วยจัดการร่างของเธอให้เรียบร้อยซึ่งต่อมาเมื่อถึงเวลากลางคืนนะครับพวกสวเนี่ยก็ชวนจอร์เจียไปเล่นคาสิโนด้วยกันโดยเธอเนี่ยก็เหมือนจะดวงดีมากๆไม่ว่าเธอจะแทงอะไรเนี่ยมันก็ถูกไปหมดจนสวเนี่ยต้องแทงตามเธอด้วยแต่ว่ามันก็มีเพียงเครเกนเท่านั้นครับที่แทงสวนจอร์เจียมาตลอดแล้วจอร์เจียเนี่ยก็ได้เงินจากการพนันมากถึง 100,000 ดอลลาร์ซึ่งในระหว่างนั้นเองเนี่ยกุนเทอร์ก็ได้แอบค้นข้าวของของจอร์เจียครับและก็พบนะครับว่าจอร์เจียเนี่ยเป็นแค่พนักงานธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้นเธอก็เลยตั้งใจจะเอาเรื่องนี้ไปบอกกับเครเกนแต่ว่ากุนเทอร์เนี่ยก็ดันพบจดหมายลาตายของจอร์เจียครับมันก็เลยทำให้เธอเนี่ยรู้นะครับว่าจอร์เจียเนี่ยไม่ใช่คนไม่ดีและเธอก็รู้สึกสงสารพร้อมทั้งเข้าใจจอร์เจียมากขึ้นและเมื่อจอร์เจียกลับมาที่ห้องกุนเทอร์เนี่ยก็เลยบอกนะครับว่าเธอเนี่ยรู้เรื่องทั้งหมดแล้วว่าจอร์เจียเนี่ยกำลังจะตายและเธอก็ได้เข้ามาโอบกอดจอร์เจียเอาไว้แล้วก็บอกนะครับว่าเธอจะอยู่ดูแลจอร์เจียจนถึงวินาทีสุดท้ายเองแล้วจากนั้นเนี่ยกุนเทอร์ก็เอาเงินทั้งหมดไปคืนให้กับเครเกนนะครับแล้วเธอเนี่ยก็ขอไม่ตามสืบเรื่องนี้ต่อเครเกนเนี่ยก็เลยตัดสินใจตามสืบด้วยตัวเองจนเขาได้รู้ความจริงของจอร์เจียในที่สุดซึ่งในตอนแรกเนี่ยจอร์เจียก็มีความคิดจะกลับไปที่บ้านนะครับแต่ว่าในวันที่เธอจะเดินทางมันกลับมีหิมะเนี่ยถล่มลงมา ทำให้เธอไม่สามารถเดินทางไปที่สนามบินได้ เธอก็เลยจำใจต้องอยู่โรงแรมต่อ ซึ่งในคืนนี้เนี่ยก็เป็นคืนสิ้นปีพอดีด้วย และที่โรงแรมก็จะมีปาร์ตี้ครับ จอร์เจียเนี่ยก็เลยไปหาเชฟในห้องครัว โดยหวังว่าจะช่วยเขาทำอาหาร แต่ว่าเชฟเนี่ยก็ได้รู้ความจริงจากกุนเทอร์แล้ว ว่าเธอเนี่ยกำลังจะตาย เขาก็เลยรู้สึกสงสารเธอครับ แล้วก็รู้สึกดีมากๆ ที่ได้รู้จักคนดีๆอย่างจอร์เจีย แล้วสุดท้ายจอร์เจียก็ได้เข้าร่วมการทำอาหารกับเชฟในคืนนี้ ซึ่งต่อมาเมื่อถึงเวลาปาร์ตี้นะครับ เครเกนเนี่ยก็เตรียมจะบอกความจริงกับทุกคนว่าแท้จริงแล้วเนี่ยจอร์เจียเป็นใคร และเมื่อเขาบอกออกมาเนี่ยทุกคนก็ต่างช็อกอย่างมากครับ แต่ว่าจอร์เจียเนี่ยกลับไม่รู้สึกโกรธหรือว่ารู้สึกอะไรกับเรื่องนี้เลย เพราะเธอเนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะปกปิดใครอยู่แล้ว เธอตั้งใจจะมาเพื่อถลุงเงินของตัวเองให้หมดเท่านั้น และในตอนนี้เธอก็ได้ทำทุกอย่างอย่างที่เธอตั้งใจทำแล้ว เธอก็เลยมีความสุขมากในตอนนี้ ซึ่งเมื่อทุกคนได้ยินอย่างนั้นเนี่ยก็เข้าใจเธอครับ แล้วก็ชื่นชมมุมมองในการใช้ชีวิตของจอร์เจียอย่างมาก แล้วพวกของสวเนี่ยก็เลยรู้สึกนะครับว่าเครเกนต่างหากที่เป็นคนไม่ดี พวกเขาก็เลยลุกออกจากโต๊ะทิ้งให้เครเกนเนี่ยอยู่เพียงคนเดียว แล้วต่อมาจากนั้นเนี่ยกิ๊กของเครเกนก็ขอเลิกกับเขาด้วย แล้วเธอก็ได้ไปหาจอร์เจียที่ห้อง แล้วก็ได้นั่งพูดคุยกันนะครับ แต่ว่าในระหว่างที่คุยกันอยู่ พนักงานโรงแรมก็ได้มาบอกนะครับว่าเครเกนเนี่ยกำลังเมา แล้วก็ปีนออกไปนอกหน้าต่าง ทุกคนเนี่ยก็ต่างตกใจอย่างมากครับ แล้วก็รีบวิ่งไปดู จอร์เจียก็ได้ปีนออกไปข้างนอกหน้าต่างด้วย เพื่อหวังจะคุยกับเครเกน โดยเธอเนี่ยก็ได้ให้กำลังใจนะครับ แล้วก็พูดคุยกับเครเกนจนเขารู้สึกเข้าใจทุกอย่างได้ดีขึ้น และในจังหวะเดียวกันนั้นเองเนี่ยชอนก็มาถึงพอดีครับ และเขาก็รีบขึ้นไปหาจอร์เจีย และก็บอกความรู้สึกในใจของเขาจนหมด จอร์เจียเนี่ยก็ดีใจอย่างมาก ที่คนที่เธอรักเนี่ยก็รักเธอเหมือนกันด้วย แต่ว่ากว่าจะรู้ในตอนนี้มันก็เป็นช่วงสุดท้ายของชีวิตเธอแล้ว ซึ่งเธอเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าควรจะดีใจหรือว่าเสียใจดี แต่ว่าเดี๋ยวก่อนครับ โชคชะตาเนี่ยไม่ได้โหดร้ายกับจอร์เจียขนาดนั้น แท้จริงแล้วเนี่ยคุณหมอที่ตรวจจอร์เจีย เขานั้นก็รู้สึกแปลกใจอย่างมากกับผลตรวจของเธอตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เขานั้นก็เลยลองใช้เครื่อง CT สแกนด้วยตัวเองอีกครั้ง แล้วก็พบนะครับว่ามันเป็นความผิดพลาดของตัวเครื่อง ซึ่งมันก็แปลว่าจอร์เจียเนี่ยไม่ได้ป่วยอะไรเลยครับ แล้วเธอเนี่ยก็ไม่ต้องตายแล้วด้วย เขานั้นก็เลยรีบส่งแฟกซ์มาที่โรงแรมครับ และกุนเทอร์เมื่อเธอเห็นข้อความจากโรงพยาบาล เธอนั้นก็รีบวิ่งมาหาจอร์เจียทันทีครับ และเมื่อจอร์เจียรู้นะครับว่าเธอเนี่ยไม่ตายแล้ว เธอเนี่ยก็ดีใจอย่างมาก ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยจอร์เจียก็กลับมายังเมืองของเธอนะครับ และก็ได้เปิดร้านอาหารตามความฝันของเธอกับชอน ทั้งสองคนได้ใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุข และหนังก็จบลงอย่าง happy ending เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับหนังเรื่องนี้ เวลาชีวิตของคนเราเนี่ยไม่เท่ากันนะครับ บางคนเนี่ยอาจจะสั้น บางคนเนี่ยอาจจะยาว แต่นั่นก็ไม่ใช่สิ่งสำคัญนะครับ ที่จะวัดว่าใครนั้นมีความสุขมากกว่ากัน จงใช้ชีวิตทุกวันให้เหมือนกับเป็นวันสุดท้ายในชีวิต เต็มที่กับทุกอย่าง เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องมานั่งคิดเสียดายในภายหลังนั่นเองครับ และมีความคิดเห็นยังไงกับหนังเรื่องนี้ คอมเมนต์บอกกันที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ฝากกดติดตาม กดแชร์ และขอหัวใจคนละหนึ่งดวง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ